วันนี้น้องว่าเดี๋ยวจะมาทำโรตี
โรตีอะไรครับ
นี่
อันนี้คืออะไรครับที่น้องเดลถืออยู่เนี่ย
อันนี้ไก่
เฮ้ย ไม่ใช่มันคือหนังอะไร
ปอ
บาบา
หนังเป็ด
หนังเป็ด
ครับอันนี้คืออะไร
แป้ง
โรตี
โรตี
แล้วเดลจะทำอะไรเนี่ย เติมอะไรไปครับ
จะทำโรตี
อันนี้ทำให้ใครครับ
อันนี้ทำให้แม่นะ
โอ้โห
แม่เอาแตงกวาอย่างเดียวนะลูกไม่เอาหัวหอมนะครับเอ้ยไม่เอาต้นหอมนะครับ
อ่ะ ใส่ได้เลยครับ อันนี้มันหวานไหมลูกรสชาติเป็นไงบ้างพอแล้วเยอะแล้ว
มันเหมือนช็อกโกแลตไหม
เหมือน
อ้าวเอาแตงกวาให้แม่ด้วยหนึ่งชิ้น
ระหว่างนี้แม่ขอกินนี่กะเพราเป็ดไปก่อน
เออแตงกวาอย่างเดียวลูกไม่เอาแล้ว
อ้าม
ม้วนให้แม่ดูสิครับ ตั้งใจม้วนสวยๆนะครับโอ้โห
นี่
อย่ามือต้อนลูกเชฟนี้ ม้วนดี
ไหมใช้แบบนี้
เช็ดมือสะอาดครับ
ๆม้วนด้านนู้นมาสิครับลูก
เอาที่มันด้านเดียวกับแตงกวาอย่างนั้นมันขวางอะลูก
ม้วนด้าน ไม่ได้ครับอย่างนี้ม้วนไม่ได้ลูกมันติดแตงกวาต้องม้วนด้านนี้ครับ เออ ใช่ครับ แล้วแตงกวา
แล้วน้องโมเดลกินแล้วรสชาติมันเป็นยังไงลูก
อร่อย
เหรอน้องโมเดลกินแบบใส่
อร่อย
น้ำจิ้มหรือเปล่า
ด้านนี้ไม่ได้ลูกถ้าม้วนอย่างนี้ต้องหันแตงกวาอย่างนี้ลูกม้วน
ของโมเดลใส่น้ำจิ้มเปล่าลูกที่โมเดลกินอ่ะ
ไม่
อื้อหือสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
โอ้โห อ้าว
โอ้ โห
ได้แล้วอันนี้คือของแม่เองนะครับนี่เดี๋ยวแม่จะอ้ำแล้วนะ
เอาเลยเอ๊ของผม
อ่ะ
เดี๋ยว
นะครับ
อ่ะของโมเดลอ้ำให้ดูอ่ะเดี๋ยวอ้ำพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อ้ำด้วย โอ้โห
เรียบร้อยแล้วครับนี่ที่ร้านอะไรนะครับ
ฮั่วเซ่งฮงครับ
ครับอร่อยมากเลย
หัวเส้นโฮง
ครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะกินต่อไปนะครับ
นี่จะทำอีกเลย
ครับ โอเคไปแล้วนะไปแล้วนะบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายครับ